คุณเลือกแล้ว
ก็สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเลือกตัวนะ ผมก็มาตัวเดิมตัวถนัดของผมเองนะครับนาคอตนะครับ
ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อันนี้ทีมเขาก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะแก้อะไรนะครับนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคีร่ากับอ้อยนะครับ เขาเลือกเป็นอ้อยนะ โอเคเราไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคผมฟาร์มจบแล้วนะ ผมก็ อยากได้มังกรนะครับ ก็มาโซนนิดนึงนะฮายา ฮายากดเอลสูได้ง่ายๆนะครับตอนนี้รู้สึกว่าฮายาค่อนข้างตึงนะ อ้อยมาครับต้องรีบแล้วครับ ผมต้องออกนะ ถ้าทีมเขาจะเล่นก็ให้เขาเล่นเอานะครับวันนี้เอนโซตายครับ ผมคงไม่เข้าไปแถมนะครับช็อตนี้ ที่ผมหมดตรงเลยครับ เหลือแค่ผมนะ โหดเขาจะเอานะครับ อันนี้ผมยืนแอคแอคนิดนึงโหโดนเอลสูครับ โอเค ผมขู่นะครับขู่นะ อันนี้ลัมเบอร์ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าเอนโซผมเกี่ยวไม่โดนนะ เขาหมด skill หลบแล้วครับ แต่ว่าลัมเบอร์รอดนะ ค่อนข้างที่จะเล่นมั่นใจตัวเองนะครับ ตัวลัมเบอร์คนนี้ แต่ว่าผมก็ปาไปก่อนครับ ค่อยๆฟาร์มไปนะ อ้อยอ้อยคนนี้ผมเจอโคตรบ่อยนะครับนะเวลาเล่นแรงครับเทนซีเทนซีนะ กดดึกๆเจอโคตรบ่อยนะครับ นี่ก็ฟาร์มไปก่อนนะ เขาเล่นดีมากนะครับ ตานี้เล่นน่าจะเล่นโคตรยากนะ เพราะว่าเสียต้นนะ โอเค แต่ว่าผมก็จะ คือผมจะไม่ไม่นี่เขานะ คือเขาเล่นดีจริงนะครับ ต้องยอมรับ ผมจะไม่พลาดให้เขานะตานี้ นี่ผมก็ฟาร์มไปก่อนครับ อันนี้เราก็เก็บตัวเล็กเลยนะ เก็บทุกตัวครับ เพราะว่า ตอนนี้คิวเราตามนะครับ ฮายาโดนไปนะครับ แต่ก็แลกมานะ ฮายาเขาเล่นสุดนะครับ ถามว่าจังหวะแบบนี้คุ้มไหม มันก็ห้าสิบห้าสิบนะ มันก็ได้แล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็ตายนะ นี่ผมก็เอาไปครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ปล่อยเข้าเรียวมานะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฟอร์เรน ฟอร์เรนเราจัดนะครับ โอเค โอเค ผมหลบหลอกนะครับ หลบดอกนะ แล้วค่อยเล่นไปครับ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อ้อยมากลางละ ผมจะพยายามดูว่าเขาจะเล่นไหนนะ คือผม เรื่อง damage ผมแพ้อ้อยอยู่แล้วนะครับ ผมจะเล่นแบบ รอเขาพลาดนะ ผมค่อยจะเก็บเขานะ อันนี้ผมเก็บในส่วนของ คลิปของเพื่อนไปนะครับ โอเคก็เข้ามาตีป้อมนะ ฟอร์เรนลำนะครับ โคตรแรงนะผมต้องต้องหนีว่ะไม่ไหวนะ เราก็ฟาร์มไปครับ ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มนะ ผมก็พยายามดูอยู่นะครับว่าทีมจะเล่นไหนนะ คือลัมเบอร์เป็นตัวที่กัน mage กับ carry carry ดีดีมากนะ ตอนผมเล่นคีรานี่แบบ เข้าไปเอายากมากนะครับ มันทุบมันทุบออกมาได้นะ ถ้าเขายืนชิดๆกันเนี่ยโอ้บอกเลยลำบากมากครับ ไปเล่นนะ โอเค แต่ว่าไม่มีใครไม่มีใครตายครับ ก็มาดูนะครับ ไปขึ้นบนนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ต้องหาอะไรทำนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ห้านาทีครับ บนไม่ได้นะ ไม่ได้บนนะ โอเค ผมได้มังกรนะครับ ถึงคิวจะตามเราได้ object นะ ทีมเขาแบบ ฆ่าคนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง object อย่างเดียวนะ แม้แม้แบบนี้ ไปมานะ โอเค ยืนรอครับ ยืนรอ ไม่อยากโผล่นะ กลัวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเขาโดดทุบใส่ครับเมื่อกี้ ก็แรงเหมือนกันนะครับ ไม่มี skill หนีก็เลี่ยงได้เหมือนกันครับ ผมไม่มี mana ด้วยไง คือ mana มันได้ลด cooldown นะครับ เดี๋ยวอ้อยสุดตึงนะครับ อันนี้ผมอยากจะไปแบบสกิดเอลสูเล่นๆนะ แต่ว่าไม่เสี่ยงครับ กลัวคิซซี่ยกแล้วตายนะ เห็นไหมครับเดี๋ยวมาโดนนะครับ ตายเลยนะ อันนี้ผมโดนนะครับลัมเบอร์เล่นดีจัดนะ เดี๋ยวขอแก้ใหม่นะครับ เกมก็เริ่มตามมานะ โอเคผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ damage ผมแพ้อ้อยนะครับ อันนี้เพื่อนจับอ้อยได้นะ ไม่รู้ว่าอ้อยจะรอดไหมนะครับ ทุเรียนปิดอ้อยให้ครับ อันนี้ผมตัดสินใจเล่นนะ แต่ว่ามันไม่ได้สักตัวนะ แต่ก็ให้ทีมเข้าเล่นครับ ป่าเขาตายแล้ว ผมก็รอรอรอจังหวะนะ อันนี้ผมต้องเก็บฟอร์เรนนะครับ ฟอร์เรนเลือดเหลือน้อยนะ โอเคได้ฟอร์เรนมาครับ เป็นจังหวะห้าสิบห้าสิบนะครับ ผมมั่นใจว่าผมทำได้นะ ผมเลยเข้าครับ ตามจริงถ้าเกิดว่าเจอแบบอ้อยหรืออะไรเนี่ย จะมีสองทางเลือกออกก็ออกเป็น spear ก็ได้นะครับ มันจะได้เลือดด้วยนะ แล้วก็ขึ้นคีย์เลยนะ แต่ว่าผมจะเล่นเป็นเซตแรงนะครับ ผมจะดักเขานะ แบบรอเขาพลาดผมค่อยเข้านะครับ อันนี้ออยทูบแล้วนะ ผมผมรอเล่นนะครับ คือขนาดเงินผมนำอ้อยนะนี่ เอ้ยไม่ใช่เวลผมนำนะแต่ไม่รู้ว่าเงินผมนำไหมนะ โคตรเอาอะ เมื่อกี้สิบสิบสามกับสิบเอ็ดนะครับอ้อยโคตรแรงนะ ต้องฟาร์มเอาเงินตบนะครับสู้ไม่ได้ โอเค ทีมเขาเชิงดีมากนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อันนี้ผมปล่อยล่างนะ ตามที่เพื่อนอยู่อันนี้หมดต้องต้องปล่อยบนครับ รอรอรอ
ถอย
ต้องจัดให้ฟอร์เรสสักหน่อยละ โอเค เขาเขาก็จะกลัวแล้วนะครับ เขาโดนนะ โอเคเขาก็จะไม่ไม่ห้าวแล้วนะ อันนี้อ้อย โอ้โหอ้อยแม่งเอาจัดนะครับ ดูโอ้โหโคตรแรง มา ผมได้อ้อยนะครับ เหลือเมดนะ จังหวะนี้จิตวิทยาครับ ไปครับ สวยจัด เหลือฟอร์เรนตัวเดียวจัดบ้านได้เปล่าวะ แต่ว่าฟอร์เรนเคลียร์ลำฟอร์เรนน่าจะดำลำไม่ตึงนะครับผมเคลียร์ผมตีบ้านแน่ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ก็มาสรุปผลกันนะครับว่าผมจะจบ อันดับที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ ได้ที่สองนะครับ